เวรกรรมเวรกรรม
ไม่ใช่
ฮะไม่ใช่เหรอ
ครูไบ
อ๋อสวัสดีค่ะสังคังคุใบมาแล้วค่ะ
ไม่เราจะไม่ยืนอย่างนี้
ทำไมยืน
ยืนแบบ
ยืนงี้ไหมเหรอ
ไม่ใช่
อืม
แล้วขาขึ้นอย่างนี้
อืม
แล้วก็
กูต้องอยู่ท่านี้เหรอ
ใช่
เนี่ยพอมึงไปดูซีรีส์มึงอินแล้วก็มาลงกับกูเนี่ย ควิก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 คอรมอ หนักกันทุกวัน
คอรมอก็เป็นคังคังรู้ไหม
คังรู้ไหมแต่มันไม่ใช่อะไม่ใช่คังคูไบหนูเห็นเหมือนกินเจภูเก็ตอะ
ใช่มาเอาเหล็กแหลมแทงแทงลิ้นแล้วเดี๋ยวบันไดมีดมาเดี๋ยวกูปีนเลย
<laughs>
กูที่แม่งเจอมึงกูที่หมดไฟฟวยห้อยเลยแป้งเอ้ย
เดี๋ยวโอ้ยโยจานแดงเหรอ
อาจารย์แดง
เออเออโอ้หน้าท้องเบลล่าไปกินไข่เจียวมา
โอ้จานแดงเหลืองส้ม
มันไม่เหมือนคังคุบายแป้งเนี่ยมันเหมือนประดังทำจังอ่ะ
เออ
เนี่ยจะไปเจริญชมพูฟุตตี้กันใช่ไหมเนี่ย
ชมพูทวีป
เออ
อ่ะคอมเมนต์แรกนะคะเวลาผีบอกว่าจะเอาไปอยู่ด้วยเนี่ยถ้าตายไปอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วจะอยู่กันยังไงคะไม่ตบกันเหรอ
ก็มึงพามาอยู่แบบรุนแรง
เออ
เออก็ลองดูลองดูเพราะเราตรงเนี้ยไม่เคยมีใครตายด้วย
ก็จะเอาไปอยู่ด้วย
อ่
<laughs>
นะว่าแกสะดวกแกไปก่อนเลยฉันภาระเยอะเดี๋ยวฉันขออยู่อีกสักพักใหญ่
า อ่าโอเค
เออ
นะนะเออเออเออ
แล้วไม่ต้องกลับมาบอกเลยนะ
เออไม่ต้องมาไม่ต้องมา
คอมเมนต์ต่อไปอีลอน มัสก์ซื้อ Twitter ราคาเป็นล้านทำไมครับเขาไม่รู้หรอว่ามันโหลดได้ฟรีใน App Store
โอ้อีโลน
โอ้โหอีอีโง่ อี
เออ
เออ
โง่อีซิบื้อ
แอปมันฟรี
เออไม่ใช่อีลอนมัสนะมึงอะ <laughs> เขาซื้อกิจการเขาไม่ได้ซื้อแอปอีบ้า
เออ อีลอนบอกโอ้ยเฮียกูนึกว่ากูโดนหลอกตลอด
<laughs> ไปออกซื้อบื้อซะแล้ว
คอมเมนต์ต่อไปน้องผมเกิดผมก็ไปเยี่ยมน้องที่ตอนผมเกิดทำไมน้องไม่มาเยี่ยมผมบ้างเลยน้อยใจ
เห็นแก่ตัว
ใจแคบ ใจแคบครอบครัวจะล่มสลายเพราะไอ้คนแบบนี้แหละ
เออ
อืม
ใจแคบจิตใจไม่โอ้ไม่
ครอบครัวไม่เท่ากัน
เออไม่มีความคิดไม่มีความเท่าเทียม
เออ
เออ
อืม
ไปซะไปเดี๋ยวกูถีบไงเท่าไหร่ใต้ไป
คอมเมนต์ต่อไปอันนี้ก็น่าจะเป็นพี่ชายคนเดียวกับคนวันเมื่อกี้อะไรบอกว่าน้องชอบเอาเสื้อผ้าเราไปใส่ทำไงดีครับบอกเราแต่มันไม่ฟัง
เหรอ อืม น้องแต่ไม่เป็นไรนะพี่น้องมันก็แบ่งกันใส่ได้นี่ใช่ไหม
อ่ะคนคนละเรื่องเลยนะ
อืมแบ่งกันใส่ได้แต่ว่ามันเพศเดียวกันหรือเปล่าล่ะ
ไม่ไม่แน่ใจ
ไม่ใช่ว่า
เจ๊เคยเอาเสื้อน้องมาใส่เปล่า
เคยพยายามหลายทีแล้วใส่ก็ไม่ได้แขนเดียวด้วยแพรวานี่อันนี้ไม่ใช่สาลีนะอันนี้ผ้าคลุมตู้เย็นนะถึงจะคลุมชั้นทั่วเนี่ย
แควก
สวยดีเหมือนกันนะ
นั่น
อ่ะอ่ะไปชอบซะแล้ว
ไปชอบซะเลย
<laughs> คอมเมนต์ต่อไปจากคุณแพนด้าไม่กินไผ่
แล้วกินอะไรล่ะแพนด้า
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้เหมือนกัน
กินอะไรไหนลองเออลองเล่าให้ฟังที่แพนด้าไม่กินไผ่กินอะไรนี่เขาถามมาแล้วใช่ไหมแพนด้าไม่กินไผ่
อืม
ยังยังอันนี้ชื่อเขา
อ๋อชื่อเขา
แม่ชอบถามทำไมชอบกินเหล้าผมก็เลยตอบไปว่าก็เคยทาแล้วมันไม่เมาอ่ะเจ๊เห็นด้วยไหม
อ่า
ใช่ใช่เคยลองแล้ว
เออทำไมเราชอบกินเหล้า
คือไม่ได้ชอบกินเหล้าแต่ชอบบรรยากาศการกินเหล้า
อื
อ่า
ม
อ่าเพราะบรรยากาศในการได้ลำเมลัยร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจไปละไปกินละอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ฮะ
คือ
โห
ทำงานก่อนทำงานก่อน
เปรี้ยวปากขึ้นมาเลยแต่ถ้าเกิดอย่างเจ๊เจ๊ไม่เรียกกินนะ
อืม
เจ๊เรียกอะไร
อย่างเจ๊เรียกยัดหา
โอ้โหบอกชอบบรรยากาศแต่มาถึงกินไม่พัก
เออ โห โหโหโหแป๊บเดียวรู้เรื่อง
แล้วก็ไปเอาอะไรกลับมาเรื่อยเปื่อย
นั่นน่ะที่วางอยู่นะส้มๆนั่นน่ะอ่านั่นน่ะ
อ่า
เอออ๋อ
เออนั่น ซื้อมาบ้าใครจะไปขโมยของนะเกลียด
อ๋อ พ็อปไงพ็อป
พอพอ
อืมใช่ใช่
แต่ไม่เคยถ่าย
มึงจะให้ตำรวจลงบ้านกูให้ได้
<laughs>
เมนนี้เขาถามว่าหน้าต่างที่บ้านปิดไม่ค่อยสนิทเลยถ้าผมไปชวนคุยบ่อยๆจะสนิทไหม
นั่นน่ะสิ
พอสนิทกับหน้าต่างปั๊บนะรับบัตรคนไข้ที่ศรีธัญญาเลย
อืม
เออไปไปสนิทกับหน้าต่างซะแล้วอ่ะก็ปิดก็ดันก็ไปให้มันแน่นสิเออไม่ใช่ไปนั่งคุยกับมัน
เอ๊ะ
อยากรู้จริงๆว่าทุกวันนี้เขาทำอะไรอยู่เขาทำยังไงบ้าง
เออ
วันนี้กูนั่งนั่งเช็คเอ๊ะหน้าต่างชอบอะไรนะ
แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่กับหน้าต่าง
เออ
<laughs> รูปคู่ของเราอย่างเงี้ยเหรอหนักแล้วนะคนเอาคอมเมนต์มาเนี่ยหนักแล้วนะ
<laughs>
ก่อนจะว่าคนอื่นนะ
เหรอใช่ใช่
<laughs>
โอ้สภาพเรา
เร็วๆรถข้างๆบ้านมาแล้วกูอายเขา
<laughs> โอเค
อ่ะคอมเมนต์ต่อไปกาดที่ผับบอกว่าห้ามพกของมีคมเข้าร้านผมเกิดสิงหาคมเนี่ยจะเป็นไรไหม
แย่เลยอย่างนี้เข้าไม่ได้สักที่
เออ อยู่บ้านนะคนอย่างเมื่อกินเหล้าที่อื่นไม่ได้หรอก
อ่า
กินเหล้าที่บ้านถ้าเกิดแค่มีปัญหาเริ่มต้นเข้าร้านเงี้ยนะเจอกาดตบแน่ถ้าอยู่ไปสักพักสองสามแก้วนะกินอยู่บ้านแล้วอยู่ที่ไหนบอกด้วยอยู่ไปกินด้วย
จะ เอ้า
เออ ไม่ได้เลยนะเราอะเลยเลยแบบนี้ไม่ได้เลยนะ
เปรี้ยวปากขึ้นมาเลย
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณคิ คิครับ คิคิมครับเออคิคิมครับ
มันคุยกับใครอะ
แค่อ่านชื่อก็เหนื่อย
เขาถามมาว่าเจคิดว่าผู้รักษาประตูอย่างโซเล็กจะทำผลงานได้ดีในรายการบอลโลกปีนี้ไหมครับ
ไม่ใช่โซนเหล็กที่มันเป็นกรอนเป็น
อ๋อ
แม่กุญแจไม่ใช่เออแต่มันก็เป็นผู้รักษาประตูนั่นแหละ
ก็ก็ถูกก็ถูกของเขา
ก็ถูกก็ถูกก็ถูกถูกเตะนี่แหละ
ก็ถูก
อย่าบ้าแล้วไงแม่กุญแจรักษาประตูถึงรักษาความปลอดภัยไม่รักษาประตูแบบ
<laughs>
เด เค อาร์ แบบอาริซงอย่างนี้จริงเลยเชียว
น่าจะมีใครสักคนเอาพกโซเล็กไปเป็นแบบเครื่องรางในบอลโลกปีหน้า
เออไปแขวนตามตะข่ายอย่างนี้นะ
เออ
เออไปล็อกไว้ก่อน
เออน่าสนใจนะ
ห้ามยิง
แล้วประเด็นคือเสือกซื้อผิดซื้อแบบยี่ห้อคล้ายๆอ่ะนึกออกไหมเหมือนพวก
อ่า
อาร์บี
อ๋อโซเมก
แบทเออทูน่าที่พูม่าอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเป็นโซแลกอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
<laughs> โอ้มิน่าโดนไม่พัก
โดนไม่พักฝากให้ เด เค อาร์ แล้วกันเอาของแท้นะ
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณ พี เอช สาเวลาโจรหนีรอดข่าวจะเขียนว่าหนีรอดตามระเบียบระเบียบนี่ใครเหรอทำไมเก่งจังพาคนหนีได้ตลอดเลย
เออว่ะบ้า
ไม่เห็นยากเลยก็ไปหาตำรวจที่ชื่อละม่อมมาเคยอ่านเจอไหม
ยังไง
หนีไปได้ตามระเบียบสักพักอีก สามสี่ วันจับได้โดยละม่อมนั่น
แน
เฮ้ย่ เก่งจริงๆเลยเฮ้ย
นี่แก้ไขปัญหาอย่าไปยากสิผบตรรับเรื่องนี้ไปแล้วก็ไปจัดการหาตำรวจชื่อละม่อมมาเยอะๆและตำรวจที่ชื่อระเบียบอะไล่ออกให้หมด
ผมว่าไอ้ระบบกับระเบียบเนี่ยต้องหัวกันเพราะว่าแบบทำได้หลายคดีแล้วไอ้คนนึงก็พาหนีไอ้คนนึงก็จับไอ้คนนึงหนีไอ้คนนึงจับคนนึงหนีคน
อืม
อ๋อรู้กัน
นึงจับ ปั๊มแล้วปั๊มยอด
อ๋อผบตรเขาจะเชื่อเราไหมวะ
อ่า เออเขาไม่ดูด้วยซ้ำนะ คอมเมนต์ต่อไปจากคุณวัตซ่าทำไมเวลาโดนโจรขโมยของต้องไปแจ้งความทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจ
อ้าว
ฝากผบตรเฉลยข้อนี้ด้วยนะคะฝากด้วยนะเจ๊ดำฝากเป็นธุระด้วยนะครับผบตร
คนนี้คน เราคนนี้ไปเป็นดูแลด้วย
เออเออฝากด้วยฝากด้วยเออ
เออ เอาให้มันไปนอนสักคืน
ไม่ให้มันได้ที่มึงอะ
<laughs> คอมเมนต์ต่อไปจากคุณวิชาลัยไม่รู้จะเม้นอะไรแนะนำหน่อยครับ
อ่ะเราควรเม้นยังไงดีกับ
เออ
คำถามในวันนี้
เอาง่ายๆนะคือดูมาถึงตรงนี้ใช่ไหมกดปิดแอปนะแล้วก็ล็อกมือถือ
อ๋อ อ่ะ
อืม
นอนซะ
เออ
อย่าอยู่เป็นภาระ YouTube เลยลำพังหาคำตอบมาตอบแต่ละเมนก็ยากแล้วนี่ให้กูหาคอมเมนต์มาเมนแต่ละตอบด้วยเหรอเออ
ไม่ถ้าจะไม่รู้จะเม้นอะไรก็ดูหลายๆรอบก็ได้ปั่นวิว
เฉียบถือว่าทำได้ดีโปรดิวเซอร์แป้งหรือไม่ก็ แอด ไอ จี โปรดิวเซอร์แป้งไปก็ได้
แล้วก็ไม่ต้องทักมานะ
ตั้งแต่ออกกล้องไปนี่นางบอกคน follow ไอ จี เยอะขึ้นมากเลยนะแล้วก็ทักไปดื่นๆสวัสดีครับโปรดิวเซอร์แป้งหรือเปล่าครับไม่เอานะอย่าไปโรคจิตใส่เขาไม่ได้นะเออมีอะไรมาทักมาหากูนี่มา
เออ
เออเดี๋ยวกูตอบเอง
ไปชอบซะแล้ว
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณอัครพงศ์ทีมผมเนี่ยแพ้ สี่ศูนย์ ทำไมผมรู้สึกขำผมผิดปกติหรือเปล่าครับ
เหมือนกันเลยดิ
ไม่แปลกเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเหมือนกันเป็นเหมือนกันสกอร์รวมศูนย์เก้าศูนย์เก้าโอ้โห ล่าเริงบันเทิงใจแพ้ไบรตันศูนย์สี่อ่ะทีมเดียวกันสิท่าเอออดทนไว้อดทนไว้ฤดูกาลหน้ายังมีให้เจ็บอีกเยอะและเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆชินกันไปเองนะ
ตาย นี่ไงฤดูกาลหน้ามากุนซือคนใหม่แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าจะโดนเท่าไหร่
อ่าเทนฮัก
นี่จัดไปเน้นๆให้มันครบสิบ
ไม่เอาเรื่องบอลได้ไหม คอนเทนต์นี้ขอเบาๆได้ไหมเรื่องบอลไม่เอา
อ่าคอมเมนต์ต่อไปละกันจากคุณโลโลจัมผมให้แฟนไปชงกาแฟแฟนถามว่าเธอคนหรือเปล่าเสียใจมากคบกันมาสามปีเขาไม่รู้หรอว่าผมเป็นคนหรือเปล่า
ไม่ใช่กาแฟที่ชงมาให้เนี่ยได้ทำให้มันผสมเข้ากันหรือยัง
อ๋อ
เนี่ยถ้าเกิดไม่งั้นถามงี้ตายแล้วกว่าจะรู้เรื่องกันวันๆหนึ่งนะ
อ๋อ
เออ
ที่รักตกลงกาแฟเนี่ยได้ทำให้มันส่วนผสมมันเข้ากันโดยที่แบบสามารถดื่มสำเร็จรูปได้เลยหรือยัง
อ๋อ
เปลี่ยนแฟนเถอะง่ายกว่า
ชงแปดโมงได้กินเที่ยง
เออไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้หมายถึงคนหรือเปล่าหมายถึงว่ามึงเป็น Are you human ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่
อืม
เออแต่กูเนี่ยหิวมั้งเพราะนั้นรีบเอามาได้แล้วกาแฟจะกินแล้วเออ
อืมคอมเมนต์สุดท้ายจากคุณกัญจนานุชแม่ผมใช้หยิบน้ำตาลบอกว่าอยู่ที่ฉันอ้าวแล้วจะให้ผมหยิบทำไม
อืม
เออ
เอ้า
อยู่ที่แกแกก็หยิบสิแกแล้วให้ฉันไปหยิบได้ไงบอกอยู่ที่ฉันฉันวางของซุนตะอืม
อ่าโอ้
เวรกรรมเวรกรรม
ไปเดี๋ยวเราจะไปชมพูทวีปกันแล้ว
ไปไปแล้วเดี๋ยวต้องไปหาหงอคงก่อนตือป้วยเป็ดด้วยเฮ้
กาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะจ๊ะแล้วซีรีส์เรื่องไหนดังอย่าให้โปรดิวเซอร์แป้งดูกูลำบากโอเค ไปเว้ย
อมมาโน ตุ
มึงไม่ใส่เอฟเฟกต์เสียงวะ
โอ้ย
<laughs>